สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JCR Rider นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่กับเกม Lineage ทู เอ็ม หรือว่า l two M นะครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบ เดือน แปด ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาอัปเดตกันนะครับว่าเกมตัวเกมนะครับ มีอัปเดตอะไรกันเข้ามาบ้างนะครับต้องบอกเลยนะครับ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับดันกิจกรรมนะครับหอคอยงาช้างนะครับ มาแล้วนะครับผม มา เรามาดูกันนะครับว่าการอัปเดตครั้งนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับผม เรามาดูกันทีละอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเรามาอัปเดตในส่วนของแพ็กเกจกันก่อนเนาะว่ามีแพ็คอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ เข้าไปในร้านค้านะครับนี่เลยนะครับ แพ็คกุญแจใหม่นะครับผม ก็คือกุญแจกล่องฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย วันนะครับ ก็จะมีแพ็ค หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญ แล้วก็ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ สำหรับ หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญก็จะได้ แปดสิบ เพชรนะครับ แล้วก็กล่องสุ่มคลาส สอง ชิ้นนะครับ นี่เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับกล่องสุ่มคลาสจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะได้ของตามนี้นะครับผมนี่ก็จะได้กล่องเลือกชิ้นส่วนสูตรการสร้างระดับยูนิคนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็จะได้นะครับสองชิ้นนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกุญแจ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ ก็จะได้ สองร้อย เพชรนะครับ ตั๋วสุ่มนะครับ สกินนะครับ หนึ่งชุดก็คือ สิบเอ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็ตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ หนึ่งชุดนะครับสิบเอ็ด ครั้งนะครับ ตรงนี้ได้หมดเลยเนาะ โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ สำหรับร้านค้าพิเศษนะครับ เป็นกล่องนะครับ เฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย วันนะครับ บัญชีละ สี่ ครั้งนะครับ แสดงว่านะครับ หนึ่งบัญชีเราสามารถซื้อกล่องกล่องนี้นะครับ ได้ สี่ ครั้งนะครับ เท่านั้นนะครับผม ก็จะได้ในส่วนของสูตรการสร้างระดับยูนิคหนึ่งครั้งนะครับ เป็นสูตรเลยนะ ไม่ได้เป็น ส่วนผสมอ่ะ คือเป็นสูตรสำเร็จมาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหินแห่งชีวิตนะครับ รับโพลสองชิ้นนะครับ โอ้โห ถือว่าแพ็คนี้ดีมาดีนะครับ แพ็คนี้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยจะได้ในส่วนของไมค์นะครับ สองพัน นะครับ ได้เยอะอยู่นะ ได้ไมค์ สองพัน ถ้าเราเติมครบ สี่ ครั้งคือ โอ้ แปดพัน เลยนะ แปดพัน เลยนะครับผม โอเค ไปแพ็คต่อไปนะครับ แพ็คต่อไปก็จะเป็นแพ็คนะครับ การันตีนะครับในส่วนของคลาสแดงนะครับ skin แดงนั่นเองนะครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับตัวเอียน่านะครับ มาพร้อมกับตัวเอียน่าเลยนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับผมนี่นะครับ ได้เอียน่าไปเลยนะครับ การันตีนะครับ แต่ว่าต้องกดในส่วนของแพ็คสิบครั้งนะครับสิบครั้งคือหมื่นเพชรนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ การันตีในส่วนของเมดูซ่านะเออได้เมดูซ่านะครับ ครั้งนี้นะครับผม โอเคไป ไปกันต่อครับ แล้วก็ในส่วนของแพ็คกล่องสุ่มคิตตันคาร์ดนะครับ แล้วก็กล่องสุ่มคิตตันอา อากาทิออนนะครับ ก็คือ สุ่ม skin แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ตรงนี้นะครับกล่องละห้าร้อยเพชรนะครับห้าร้อยเพชร สัปดาห์ละห้าครั้งนะครับ อันนี้ก็สัปดาห์ละห้าครั้งเหมือนกันนะครับ นี่ได้ตามนี้เลยก็จะเป็น กล่องสุ่มคาร์ดนะครับ แล้วก็พวกผลึกนะครับ ผลึกต่างๆนะครับ แล้วก็ พวกวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ เติมพรของไอฮาซัสนะครับ ตามนี้นะครับของเนาะ เออนะครับ มาดีอยู่นะ เฮ้ยได้สามเลยเหรอ ได้สามเลยนะครับ ห้าร้อยได้ถึงสามนะครับ ได้กล่องสุ่มถึงสามแล้วก็พวกผลึกขั้นสูงนี่หายากนะ เอาจริงๆอ่ะนะครับผม อันนี้คือแบบมาดีเหมือนกันนะครับ คือแพ็ค แพ็คมาดีเยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล่องสุ่มคิตตันนะครับ คิตตันในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็ได้สามกล่องเช่นเดียวกันนะครับ ผลึกก็เท่ากันนะ ผลึกเท่ากันนะครับผม วัตถุศักดิ์สิทธิ์ก็เท่ากันเลยนะครับ ระหว่างสองกล่องนี้เท่ากันนะครับ โอเค ไปไปกันต่อครับ ในส่วนของอัญเชิญตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยตรงนี้เนาะ ก็ต่อไปครับ กุญแจต้อนรับอันนี้ของเก่านะครับ อุปกรณ์ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ช่องต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงสกุลเงินก็เหมือนเดิมอ่ะ ในส่วนของแลกเปลี่ยนมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ อัปเดตในส่วนของแหวนเสียงเพรียกแห่งโชคชะตานะครับ แหวนตัวนี้นะครับ จะเพิ่มในส่วนของ stat นะครับ จะมาดูในส่วนของแหวนกันนะครับ จะได้พลังป้องกันสามแล้วก็ความแม่นยำสามนะครับ แหวนตัวนี้นะครับ จริงๆแหวนตัวนี้มันจะเอาไปใส่ในส่วนของ ของสะสมนะครับ ถ้าเราเอามาใส่ในของสะสมเนี่ยจะได้พลังป้องกันหนึ่งแล้วก็เพิ่มปริมาณการใช้พรบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม คือจริงๆเอามาใส่ดีกว่าปะ เอามาใส่ดีกว่า เอามาใส่ตรงนี้ปะ สำหรับคนที่แบบมีแหวน มีแหวนที่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแหวนที่ stat ไม่เยอะ สามารถเอาแหวนเนี่ยใส่แทนได้เลยนะ เพราะว่ามันให้ มันให้ในส่วนของ stat เนี่ย เยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็คือป้องกันสามแล้วก็แม่นยำสามนะครับ ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะนะครับ โอเค อันนี้ก็อัปเดตเข้ามาใหม่เป็นกิจกรรมแหละนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ ไม่น่ามีแล้วนะ ไม่น่ามีแล้วนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ของเก่าเนาะ ของเก่า โอเคนะครับ ก็ มา ต่อมานะครับ ในส่วนของ Season Pass เออ Season Pass นะครับ มาใหม่แล้ว มาใหม่แล้วนะครับ Season Pass นะครับผม อันแรกก็คือ Season Pass เฉลิมฉลองครบรอบร้อยวันนะครับ อันนี้ ซื้อแพ็คนะครับ ห้าร้อยเพชรนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ของรางวัลนะครับ ตามนี้นะครับ นี้เลยนะ แล้วก็ พาร์ทท้าทาย วีรบุรุษนะครับ อันนี้ก็จะเป็น pass ที่เกี่ยวกับกิจกรรมด้วยนะ นี่นะครับ ของรางวัลก็ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะ ของรางวัลนะครับ ก็จะมีในส่วนของของกิจกรรมนะครับ เป็นสสารปลดผนึกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าไอสสารตัวนี้เอาไว้ ทำอะไรได้นะครับ สสารตัวนี้นะ นะครับผม โอเค สำหรับ Season Pass ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ dungeon นะครับ dungeon นะครับผม คือต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ dungeon มาใหม่ก็คือ โอ้โห มาดีมาดีเลยนะครับ มีหอคอยงาช้างอย่างที่ผมบอกตอนแรกใช่ไหม มีในส่วนของ กล่องนะครับ ดันสุ่มกล่องประดับนะครับ มาแล้วครับ ทุกคน รอคอยกันอย่าง โอ้โห ใจจดใจจ่อนะครับ ทั้ง สุ่มทั้งต่างหูทั้งกำไลเลยนะสำหรับกล่องกล่องนี้นะครับ คือสุ่มทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นต่างหูกำไลเนาะนะครับ มาแล้วครับมาแล้วนะครับสามชั่วโมงนะครับ สามชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของหอคอยงาช้างก็ เจ็ดชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของส่วนที่ได้รับพรจากวีรบุรุษนะครับ เออ อันนี้มัน reset ทุกวันนะฮะห้านาทีเองนะครับห้านาทีเนาะ ก็จะได้ของกิจกรรมชิ้นนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือสสารบทผนึกนะครับ อันเนี้ยมันเอาไว้ เอาไว้ในส่วนของสร้างนะครับสร้างนะครับของกิจกรรมนะครับมาเรามาดูกันนะครับว่าสร้างอะไรได้บ้างนะครับ ของที่จะสร้างได้ก็คือตามนี้เลยนะครับมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์แห่งพรมีกระสุนวิญญาณ มีกล่องระดับวีรบุรุษมีกล่องเสบียงคาร์ดของเรจีน่านะครับผม มีกล่องเสบียงอากาทิออนของเรจีน่านะครับมีกล่องเสบียงของการเติบโตของเรจีน่านะครับ มาเราไปดูกันนะครับว่า ในแต่ละกล่องนะครับ มันมีอะไรในกล่องบ้างเอออยู่ตรงนี้เลยนะครับสร้างแล้วก็กิจกรรมหน้ากิจกรรมนะครับ นี้เลยนะครับกล่องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะได้ในส่วนของ นี่นี่นี่ข้อมูลที่ได้รับ นี้เลยนะครับ กล่องสุ่มคาร์ดระดับวีรบุรุษนะครับสี่ใบนะครับ คือเราต้องไปสุ่มอีกนะเราไม่ใช่เราไม่ได้ในส่วนของ skin แดงเลยนะ เราต้องไปสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือมีโอกาสได้อะมีโอกาสได้แดงนะครับต้องบอกเลยมีโอกาสได้แดงนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับ กล่องนี้นะครับซึ่งมันจะใช้ในส่วนของสสารปลดผนึกสามสิบแล้วก็กล่องปิดผนึกระดับวีรบุรุษนะครับสำหรับกล่องปิดผนึกระดับวีรบุรุษนะครับจะมี เอ็น พี ซี อยู่ในเมืองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ แล้วก็มีในส่วนของการ์ดนะครับ คลาสระดับสูงหนึ่งครั้งอันนี้ก็ซื้อกับ เอ็น พี ซี เหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดูเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของกล่องเสบียงคลาสของเรจีน่านะครับนี่ใช้สสารเห็นไหมนะครับเข้ากดไปดูได้นะครับข้อมูลได้รับได้อะไรบ้างนะครับเข้าไปดูนะครับ ก็จะได้ตั๋วนะครับตั๋วนะครับเป็นตั๋วสุ่มนะครับ skin นะครับ นี่ตามนี้นะครับ มีได้รับถาวรแล้วก็โอกาสได้รับด้วยนะครับนี่ได้ผลึกขั้นสูงด้วยเนาะนะครับ แล้วก็มีกล่อง มีกล่องสัตว์นะครับกล่องสัตว์นะครับนี่นะครับเข้าไปดูเข้าไปดูได้นะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ กล่องสุ่มสัตว์ก็จะได้ ตั๋วสุ่มสัตว์นะครับตาแห่งเกียรติยศนะครับโอกาสได้รับก็จะมี ผลึกนะครับนี่ตามนี้นะครับ แล้วก็มีกล่องเสบียงของการเติบโตนะครับ อันนี้แค่ใช้สสารสิบเนาะ ข้อมูลได้รับนะครับนี่ก็จะได้เงินนะครับได้หนังแกะ ได้ยาแล้วก็โทเค็นคำพยากรณ์นะครับแล้วก็มีโอกาสได้รับในส่วนของหินแห่งชีวิตนะครับแล้วก็หินแห่งชีวิตที่ได้รับพรนะครับตามนี้นะครับ นี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีครับพวกวัตถุศักดิ์สิทธิ์ครับกระสุนด้วยนะครับพวกสสารนะครับ นี่เลยนะครับ แต่ที่สำคัญผมว่ากล่องเนี้ยเด็ดเด็ดสุดแล้วนะครับกล่องนี้นะครับผม คือโอกาสเอามาสุ่มได้แดงนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตามนี้นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากล่องปิดผนึกระดับวีรบุรุษเนี่ย มัน เอ็น พี ซี มันอยู่ตรงไหนเนาะนะครับ เออ เอ็น พี ซี มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมขอเช็คจุดก่อนนะจุดที่ผมฟาร์มตรงนี้โอเค ไปเข้าเมืองกันนะครับ ต้องบอกว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้มันก็ขายนะครับในเมืองนะครับ ผมแนะนำเอ่อนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้มันจะมีทุกเมืองเลยนะ มีทุกเมืองเลยนะครับ ตัวนี้เลจีน่ากิจกรรมครับ คือตัวนี้มันสามารถซื้อได้นี่นะครับ ซื้อได้เลยนะครับ มันซื้อได้บัญชีละหนึ่งครั้งนะครับ ทุกคน บัญชีละหนึ่งครั้ง คือน้อยน้อย <laughs> เออน้อยนะครับ บัญชีละหนึ่งครั้ง แล้วก็อันนี้นะครับจำกัดบัญชีละหนึ่งครั้ง แต่ว่าอันนี้ซื้อได้ทุกวันไง แต่เนี้ยมันซื้อได้จำกัดแค่บัญชีละครั้ง แต่ชิ้นเนี้ยมันซื้อได้ทุกวันนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนตามนี้เลยนะครับโอเค ก็อย่าลืมเข้ามาซื้อชิ้นนี้ทุกวันนะ ซื้อทุกวันนะครับ แต่ชิ้นเนี้ยจำกัดบัญชีละหนึ่งครั้ง แสดงว่าเราคราฟได้กล่องนั้น กล่องแดงๆนั้นน่ะ ได้แค่ครั้งเดียว เออ นะครับ นี่ซื้อเลยนะครับ แล้วก็ reset เวลาห้านาฬิกาคือประมาณตีห้านะครับ reset ตีห้าทุกวันนะครับ ก็นะครับ อย่าลืมมาซื้อทุกวันนะครับสำหรับอันที่สอง แต่ว่าอันแรกเนี่ยมันซื้อได้ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียว โอเค ประมาณนี้ มีทุกเมืองนะสำหรับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ จะอยู่ในข้างรูปปั้นน่ะ อยู่กลางเมืองประมาณกลางเมืองนะครับ ทุกเมือง เออ นะครับ โอเค นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของดันตัวนี้นะครับ ดันตัวนี้จะได้สสารปลดผนึกนะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของหอคอยงาช้างนะครับ จะมีสองชั้นนะครับสองชั้น ชั้นแรกก็จะมีบอสด้วยนะ มีบอสด้วย แล้วก็มีมอนนะครับ เข้าไปคือโอกาส drop หมึกแดง drop ของแดงเยอะนะครับ เยอะกว่าแผนที่ธรรมดาแน่นอนนะครับ มีสองชั้นเท่านั้นเองนะครับ มีบอสแล้วก็มีมอนนะครับ เข้าไปตีกันได้เลยนะครับ เข้าไปตีกันได้เลยนะครับผม มีของฟ้านะครับ ของแดงนะครับ คือต้องบอกว่าโอกาสได้เยอะจริงๆนะครับ ของแดงของฟ้านะครับ โอเคสำหรับหอคอยงาช้างเนาะ แล้วก็ดันนะครับ ปกติก็จะมีดันต่างๆ พวกนี้ก็จะมีอยู่แล้วเนาะ อยู่ อยู่แล้วทุกวันแล้วก็ทุกสัปดาห์นะครับ โอเคสำหรับดันกิจกรรมก็จะมีสามดัน สามดันเนาะ ก็จะมีวิหารแห่งอุดิเน ส่วนที่ได้รับพรจากวีรบุรุษ แล้วก็หอคอยงาช้างนะครับ เป็นดันกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับผม มา คือไปลงดันกันดีกว่า ลงดันกันดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ประมาณนี้สำหรับการอัปเดตตกหล่นอะไรไปเพื่อนๆก็สามารถนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ที่ผมเห็นก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ที่ผมเห็นนะครับคร่าวๆก็มีเพียงเท่านี้ เออ ลืมไป ลืมไป แมปใหม่ แมปใหม่ทุกคน นึกได้ นึกได้นะครับ จริงลืมแล้ว แมปใหม่นะครับทุกคน นี่นะครับ แมปใหม่นะครับ เป็น map ที่อยู่ในปราสาทโอเลนนะครับ อยู่ในแถวปราสาทโอเลนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมี สี่แผนที่ใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน สี่หรือว่าห้า ห้าแผนที่ใหม่นะ ห้าแผนที่ใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วมันมีเทียมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ สอง สี่ หก เจ็ด ครั้งที่แล้วมีเจ็ดจุดตรงนี้ ทีนี้อัปเดตเพิ่มเข้ามาห้าจุดใหม่นะครับ ก็จะมีมอนใหม่นะครับ มอนใหม่ของดอกใหม่นะครับ นี่พวกนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มอนใหม่ของดอกใหม่นะครับ มีบอสใหม่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ของแดงใหม่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไปฟาร์มกันได้นะครับ ไปฟาร์มกันได้ ผมลองไปตีดูแล้ว มอนมันได้ตัวแล้วประมาณ สามหมื่น กว่านะครับ สามหมื่น กว่าถึง สี่หมื่น เลยนะ ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงแดงอ่ะ เออ ประมาณ สามหมื่น กว่าถึง สี่หมื่น ได้เลยแต่ละตัวนะครับ นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ของใหม่เห็นไหม ของใหม่นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เกือบลืมเลยนะครับ สำหรับการอัปเดตแผนที่ใหม่เนาะ โอเค ก็นะครับ หวังว่าจะได้ของดีกันนะ สำหรับหอคอยงาช้าง ต้องบอกว่ามาสักทีนะครับ รอคอยกันมา คือก็หลายอาทิตย์นะครับ ว่าจะมาว่าจะมามาสักทีนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้และกันนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับตัวพระผมก็เลเวลหกสิบแล้วเห็นไหมเออนะครับผมก็ไปเวลกันแล้วก็ไป drop ของกันให้กระจุยกระจายกันต่อนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ